ให้ฉันนวดให้ไหม
แกมาทำอะไรเนี่ย
มารอรับแกกลับบ้านด้วยกันไง
มารอรับตั้งแต่เที่ยงเลยนะ
อืม ใช่ กลัวมีคนมาตัดหน้าไง ช่วงนี้เนี่ยภรรยาผมฮอต
วันนี้ฉันไม่ได้นัดพี่โจไม่ต้องมากวนเลยไม่มีอารมณ์ทะเลาะด้วย
ก็ดีเลย จะได้ไม่มีใครมาเป็นก้างขวางคอ ฉันจะได้เคลียร์กับแกตรงๆเลย เรื่องระหว่างฉันกับแก ฉันอยากให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม ฉันอึดอัดที่ต้องอยู่ด้วยความรู้สึกแบบนี้ อยู่กันแบบไม่เชื่อใจกัน ไม่ยิ้มให้กัน รู้ไหม ว่าฉันคิดถึงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันจะตายอยู่แล้ว
ตอนนี้เราก็อยู่ด้วยกันไม่ใช่หรอ
ก็ใช่ แต่ว่ามันไม่เหมือนเดิมไง เรื่องระหว่างฉันกับสาเนี่ย แกเชื่อใจฉันเถอะนะ ฉันไม่ได้คิดอะไรกับสาแล้วจริงๆ แกเลิกหึงฉันสักทีได้ไหม
ฉันไม่ได้หึง
ถ้าไม่ได้หึง งั้นก็ช่วยพูดแล้วสบตาฉันด้วยสิ ฉันขอแค่สิบวิ ถ้าแกพูดว่าไม่ได้หึงฉัน แล้วจ้องหน้าฉันได้เกินสิบวิ ฉันจะเชื่อ ว่าแกไม่ได้หึงฉัน
ฉันไม่ได้หึง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด ตกลงหึงใช่ไหม
อืม เฮ้ย ไม่ได้หึงซะหน่อย เรื่องคุณสาอะฉันไม่ได้คิดอะไรแล้ว ไม่ต้องมาถามเรื่องนี้แล้วนะ
เดี๋ยวดิ ยังมีอีกเรื่องที่ต้องเคลียร์
เรื่องอะไรอีกอะ
ก็เรื่องที่แกกำลังสืบเรื่องการตายของคุณปู่แกกับโจ้ แกต้องให้ฉันคอยอยู่ช่วยด้วย ห้ามไปไหนกับโจ้โดยที่ไม่บอกฉัน ฉันไม่ชอบ เพราะฉันห่วง แล้วก็ห่วงแกด้วย ฉันอยากให้เราเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิม เวลาคนใดคนหนึ่งมีปัญหา เราก็จะคอยช่วยกัน
แกก็เห็นว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในครอบครัวฉันอะมันวุ่นวายขนาดไหน ฉันไม่อยากให้แกมาเดือดร้อนด้วย ทุกวันนี้แค่ต้องรับมือกับพ่อแม่ฉันเนี่ยมันก็มากพอแล้ว
ฉันไม่สน ต่อให้ฉันต้องเดือดร้อนเพราะครอบครัวแกทุกเรื่อง ฉันก็ยินดี เพราะฉันเป็นสามีแก สามี ก็ต้องอยู่ข้างภรรยาไม่ใช่เหรอ เรากลับมาดีกันนะ ที่รัก
พอแล้วไม่อยากเป็นแค่เพื่อนแล้วได้ไหม อยากเป็นคนที่เธอรู้ใจ เธอทำให้ฉันลืมว่าเหงาเป็นอย่างไร และทำให้ฉันเป็นคนพิเศษ เมื่อมีเธอ